สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่รัชนีฟาร์มนั้นอยู่กับน้องน่ารักคนนี้นะครับ อันนี้อ่าอลาสก้าเบอร์ลามิวซูเปอร์ไจแอนท์
ใช่
ครับซูเปอร์ไจแอนท์นะครับไม่ไม่ธรรมดา เห็นอย่างนี้ อย่างนี้ยังไม่ถึง สาม เดือนเต็มเนี่ยดูนะครับก็ขนาดนี้คือตัวโตเต็มเต็มที่จริงๆเนี่ยโอ้โหเกือบร้อยโล
ใช่ค่ะ
เกือบร้อยโลแล้วก็คือว่าเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนคนคนหนึ่งเลยนะเหมือนคนคนหนึ่งเลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อ่านะครับ
มาก
คราวนี้เนี่ยอ่าคราวนี้เรามามาเรามาถามถึงนะครับ ก็คือว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าเขามาสายพันธุ์เขามาอะไรยังไงเนี่ย คราวนี้เนี่ยอยากจะถามว่าวิธีการเลือกทีนี้ผมไปมาหลายที่มากเลยนะ ผมก็จะเห็นอลาสก้าแต่มันโอ้โหมันดูแคะแกนเหลือเกินมันดูแคะแกนขนเขินก็จะไม่ค่อยแน่น คราวนี้เนี่ยวิธีการเลือกอลาสก้าเบอร์ลามิวเอานี่ผมพูดในเอาในเคสอลาสก้าทั่วๆไป
ค่ะ
อ่ะนะครับ คือวิธีการดูเนี่ยขั้นแรกเนี่ยมันต้องดูยังไงก่อนบ้างครับ
ขั้นแรกก็คือเอ่อโครงสร้างโครงสร้างก่อนแล้วนะคะโครงสร้างก็คือเหมือนกับสุนัขทั่วไปเอ่อถ้าสายพันธุ์ใหญ่เราก็ต้องดูโครงสร้างปากก็ต้องใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ
โครงสร้าง ครับผม อ่าปากต้องใหญ่ๆ
อ่าหัวใหญ่
หัวใหญ่ก็คือตรงกับช่วงช่วงกะโหลกเนี่ย
ค่ะ ช่วงกะโหลกใหญ่
คือคือใหญ่ใหญ่นี่คือแนวกว้างถูกต้องไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่ยาวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
อืม
กลมๆใหญ่เขาใหญ่อยู่แล้วอย่างนี้
คือหน้า หน้าเขาจะป้อมป้อมหน่อยหน้าจะป้อมป้อมอ่ะคราวนี้ส่วนแรกที่จะดูเนี่ยอ่ะดูดูปากดูหน้าเขาก่อน
ใช่ใช่ ตั้งแต่แรกละอ่ะแล้วก็
แล้วไอ้ตรงตรงลายต้องดูไหมครับตรงลาย
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอลาสก้าเขาก็จะเป็นลายของเขาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
อืม
มีคิ้วคิ้วจะยาวหรือสั้น
อืม
ได้
อืม
แล้วก็เขาจะมีอยู่สามสีมีสีเทา
ครับผม
สีเทาหน้าเปิด สีดำ
ครับผม
ค่ะมันก็
ครคราวนี้ไอ้อลาสก้าปกติก็คือว่าหน้าปกติหน้าเขาจะเปิดตรงทรงนี้ใช่ไหมครับคือ
อันนี้สีค่ะ ใช่ อันนี้นะเรียกเขาเรียกหน้าปิดนะ คุณดูนะ หน้าปิดก็คือว่าจะมีตรงนี้มาเขาเรียกหน้าปิดนะ
อืม อ่าครับผม นะ
แล้วสีเทาเอ่อด้านโน้นคุณดูนะเขาเรียกหน้าเปิดนะคะ
ครับผม อ๋อหน้าเปิดอ๋อคือหน้าเปิดจะเหมือนเป็นดอกจิกเปิดทำไม
ค่ะ อ่าเป็นเป็นเป็นคิ้วยาวๆอ่าเป็นดอกเป็นรูปเป็นรูปหัวใจ
ครับผมครับผมอืม คือก็จะมีมีคือมันจะมีอยู่สองส่วนก็คือเป็นหน้าเปิดและหน้าปิดคือชอบลายไหนก็เป็นลายนั้นอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
คราวนี้มันก็จะผมก็จะดูคล้ายๆเพราะดูอลาสก้าเนี่ยมันก็จะมันก็จะเป็นสายพันธุ์ที่มันขนานจากพวกไซบีเรียนใช่ไหมก็คือไอ้ไอ้พันธุ์นั้นก็จะมีหน้าปิดหน้าเปิดเหมือนกัน
ใช่ อ่า
อ่าคราวนี้โอเคเราดูดูหน้า
ความแตกต่าง
ดูหน้ามันเสร็จแล้วอันต่อไปผมว่าต้องดูอุ้งเท้าก่อนเลยอะ
ใช่
อุ้งเท้า
เนี่ยค่ะนี่
แน่โชว์ซิ
เราดูกระดูกว่านะโครงสร้างใหญ่ไหมอันนี้อันนี้แค่ยังไม่ถึงสามเดือนนี่คุณดู
อืม
อ่ากระดูกต้องใหญ่แล้วก็นี่เห็นไหม
คือคือเรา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 จับเราเช็คที่กระดูกเขาเลยใช่ไหมครับ
เช็คเช็คที่กระดูกเลยแล้วก็โครงสร้าง
อืม
อันนี้สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูสำคัญนะคะโครงสร้างเพราะว่าเวลาเขาโตเนี่ย
อ่าครับผม อ่า ครับผม
เนี่ยค่ะโครงสร้างคือเหมือนกับว่าขาขาหลัง
ครับผม
เนี่ยเขาต้องเอ่อรับน้ำหนักตัวได้ดีนะเพราะเขาใช้เอ่อเป็นสุนัขที่ลากเลื่อนอยู่แล้วค่ะนี่
ครับผม
ขาต้องอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
อ่าเขาต้องจิกขาให้ดีเวลาวิ่งนี่คือโครงสร้างที่ยอดเยี่ยมที่สุดละตอนนี้
อืม ครับผมอืม
นะคะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้คือณมาวันนี้คือที่จริงมารัชนีฟาร์มอ่ะคือที่จริงมาดูจะเขาจะอยู่ไม่ค่อยนานหรอกอาทิตย์หนึ่งไปหมดแล้วแล้วจะล็อตใหม่มา
ใช่ค่ะ วันเดียวสองวัน
อ่าครับตัวนี้ตัวนี้ตัว
อันนี้มาใหม่
ตัวนี้ใหม่ตัวตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้องคนนี้จะสมบูรณ์นะที่ผมดูก็
อันนี้เป็นตัวท็อปค่ะ
ตัวท็อปเลยตัวขนเขาจะแน่น
พ่อ พ่อเขาเอ่อน้ำหนักนะคะหนึ่งร้อยสิบกิโลตัวนี้ใช่ค่ะ
ร้อยสิบกิโล เป็นรุ่นเฮฟวีเวทเลยนะเนี่ยตัวนี้
<laughs> รุ่นใหญ่
อ่ะคราวนี้ คราวนี้ปุ๊บโอเคเราดูโครงสร้างเสร็จแล้วนี่ส่วนส่วนอื่นๆเนี่ยที่จะต้องดูเขาเป็นพิเศษมีไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ
อ่ะคือเราจะดูแค่นี้นะคือ
ต่อไปก็มีการแบบเลี้ยงดูเขาอย่างเดียวค่ะ
อ่าที่เหลือเหลือเรื่องเลี้ยงดูแล้ว
ก็ง่ายๆไม่ไม่ต้องยุ่งยากอะไรก็คือเขามีโครงสร้างที่ดีอยู่แล้ว
อืม อืมแต่ว่าที่ที่จริงเนี่ยมารัชนีฟาร์มไม่ต้องเลือกผมบอกแล้วทุกเทปเลยไม่ต้องเลือกนะครับคือเลือกให้อย่างดีคือเอาง่ายๆนะครับรัชนีฟาร์มคือลองลองไปดูประวัติได้นะครับชนะมาแทบทุกรายการเลยประกวดสุนัขเนี่ยนะครับถ้าพันพันนี้ก็ต้องยกให้ที่นี่เลยนะกับที่เบตันนะก็ต้องยกที่นี่คือแทบชนะแทบทุกเวทีเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ใช่คือเราคนแรกที่นำเข้ามาอ่าประเทศไทยอะ
อืม คือเขาเรียกว่าถ้าเป็นเวทีนางงามเนี่ยก็คือเป็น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 ค่ายนางงามที่ส่งไปคว้าคว้ามงกุฎทุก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 เวทีเลยนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวในช่วงหน้าครับเดี๋ยวไปดูครับวิธีการเลี้ยงน้องเขาเนี่ยเลี้ยงยากไหมนะครับเดี๋ยวไปติดตามช่วงหน้ากันครับ
ค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการเลี้ยงดูกันค่ะว่าเจ้าตัวนี้ค่ะน่ารักแล้วก็เลี้ยงง่ายไหมคะ
อ๋อเลี้ยงง่ายค่ะเลี้ยงไม่ยากตอนนี้เขาเด็กๆก็คือเอ่อกินอาหารแค่สองมื้อเช้าเย็นก็เป็นอาหารเม็ดปกติแล้วก็มีไข่ต้มไก่ต้มอะไรก็ให้เขาวันละสองมื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าจำเป็นต้องอยู่ในห้องแอร์ไหมคะตัวนี้
ค่ะตอนนี้ก็คือน้องนำเข้ามาใช่ไหมคะต้องอยู่ที่เย็นๆก่อน
ใช่ค่ะ อืม
ประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วก็ค่อยๆให้ให้เขาปรับสภาพเช้าเย็นค่อยเอาเดินเล่นห้านาทีสิบนาทีได้นะคะ
อืมค่ะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ห้องแอร์เสมอไปแต่ว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมเนี่ยแบบเอ๊ะมีเอ่อมีที่ก็จริงแต่ว่าเป็นพัดลมได้ไหมคะพี่เปิดกว้างพัดลมอย่างเดียว
อ่า พัดลมตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าน้องเอ่อเข้ามาใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือน้องหนึ่งหนึ่งสัปดาห์เข้ามาใช่ไหมเขายังต้องค่อยๆปรับสภาพอยู่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้คือขนก็ยาว
ค่ะ
ข้างนอกร้อน แต่อยู่ในบ้านเนี่ยตอนนี้เขาเอออย่างน้อยให้อยู่ห้องแอร์สักหนึ่งเดือนเนาะ
อืม ค่ะ
ค่อยๆปรับได้นะคะ
อ๋อส่วนการ
สักหนึ่งเดือนค่ะ
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำก็สองอาทิตย์อาบหนึ่งครั้งได้นะคะไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาน้องอยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะไม่เลอะเทอะเลยนะคะ
ค่ะ
เอ่อถ้าสมมติสกปรกตรงไหนแล้วก็ล้างเอาเช็ดแล้วก็สะอาดละ
อืม ค่ะ
ค่ะไม่จำเป็นต้องอาบเขาทั้งตัวค่ะ
โอ้ถ้าเกิดอ่าขนาดนี้เนี่ยคือใช้เวลาในการอาบนี่ประมาณกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
อ๋ออาบแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าอย่างอย่างเราจะมีเอ่อไดที่ใหญ่ๆใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณเป่าขนประมาณสิบห้านาที
อ๋อ สิบห้านาทีค่ะ
อ่า สสมัยนี้เขามีไดร์แบบว่าที่เป่าเสร็จแป๊บเดียว น้ำออกหมดเลย
อืม แต่ก่อนนี่วีเข้าใจว่าแบบสองชั่วโมงอย่างต่ำเพราะแบบน้องขนเยอะมากค่ะ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่ค่ะถ้าใช้ไดร์เป่าแบบเป่าผมใช้ใช้ไม่ได้นานมากใช่ค่ะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะใช่
แล้วพอเขาโตแบบนั้นเราไม่ต้องเป่า เขาสะบัดขนได้
ค่ะ
อ่าถ้าโตแล้วเขาสะบัดขนก็แห้งแล้วค่ะไม่เป็นไร
อืม สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าสนใจนะคะ ลูกหมาสายพันธุ์แท้ค่ะ ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ที่นี่เลยค่ะ รัชนีฟาร์มแห่งนี้เลยนะคะ สถานที่มาง่ายนิดเดียวค่ะ ที่ไหนคะ
อ๋อตอนนี้ก็ดูได้ที่จตุจักรพลาซ่านะคะ
ค่ะ
โซน เอ ค่ะใกล้ๆกับ เจ เจ มอ มาง่ายใครๆก็รู้จักเนาะจตุจักรนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนช่องทางการติดต่อไม่ทราบเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
อ๋อเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อได้ที่ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สอง สอง ศูนย์ สี่ สี่ได้นะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่องทางทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
ค่ะ เฟซบุ๊ก ก็ดูได้ที่รัชนีฟาร์มภาษาไทยภาษาอังกฤษดูได้ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ พบกันใหม่นะคะ ในรายการรักเวอร์ค่ะ ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ